Kubota kx155-3sz สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น ชั่วโมงทำงานน้อย แทรคเหล็ก มีลายหัวแยกเครื่องคูโบต้าสี่สูบ แรงดี ปั๊มดี เทียบเท่า pc60 ทำสีใหม่เรียบร้อย ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 345,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 0843338588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ